กัน
เออ
คุณเป๊ะคุณเป๊ะ
ว้าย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 โอ้
แต่ว่าฉากที่นางจะเดินออกมา นางไม่กด
ใครจะมงพิมพ์มาหน่อยเร็วพิมพ์ชื่อมาหน่อย เริ่มไลฟ์กี่โมงกองหนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่ม
เออแต่ก็เอาไว้ทำคอนเสิร์ตไหม
ใช่เอาไปทำคอนเสิร์ตได้
หนึ่งทุ่มค่ะ
ดีไม่ดีนางงามเดินลงนี่แล้วมานี่ปะวันพีเรียม
ไม่มัน
ไม่ไม่ข้างล่างข้างล่างมันเสียดาย
ข้างหลังอ๋อ
ไอ้นั่นเหรอ
ใช่แม่ตอนไฟตอน prelim อ่ะมันเก้าอี้เนี่ยอยู่ตรงนู้น
อ๋อเหรอ
นี่มันขยับเข้ามาเนี่ย
อ๋อเหรอ
อืม
โซนบีเหรอ
ไม่ค่ะนูนบีจริงๆไอ้ตรงของเรามันต้องอยู่ตรงปลายเนี้ยแต่เขาขยับขึ้นมาอืม
ไม่ที่โซน อืมเราขยับขึ้นมา แต่มุมนี้ก็โอเค
ตรงนี้ก็เห็นพี่เห็นเห็นเห็น วัน prelim ก็ฉ่ำมากนะ
ถ้าหมื่นสองแล้วไม่เห็นก็ตาย
อืม
ทุกคน ไม่ตาย นี่คือโลกของอธิปไตย
ซาวบอสขังมากทุกคนค่ะโอ้ยวันวัน prelim หนูก็บ่นฉ่ำเอาบัตรอะไรวะ เขาเอาบัตรตรงขึ้นมาตรงเนี้ย
เอาบัตรอะไรนะ
พันหนึ่งสองพันขึ้นมานั่งตรงเนี้ย
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าคนไม่เต็ม
อ่ะ
คนไม่เต็มไง
อืมเข้าใจเข้าใจ
ตอนนี้น่าจะเต็มอยู่มั้งไม่เหลือนี่
อืม ทุกคนตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้ผลโหวตเป็นยังไงบ้างพิมพ์มาหน่อยเร็ว ปิดโหวตทุ่มหนึ่งปิดยังเนี่ยอีกชั่วโมงหนึ่งเร็วๆพิมพ์มาดิทุกคน ผลโหวตเป็นยังไงบ้าง อย่ามัวแต่ตื่นตากับเวทีค่ะเร็วๆเข้าไปโหวต ไปโหวตเร็วๆยังไง แต่ที่หนึ่งเออวีนาล่ะวีนาล่ะวีนาเท่าไหร่ ว้าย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  ว้ายซาวเหมือนในโรงหนังเลยอ่ะ โอ้ยเธอฉันโหวตก่อนฉันไม่ไหวแล้ว ฉันโหวต ทุกคนไปโหวตกันเร็วไปหน่อยเร็วไปโหวตกันหน่อย
ถ้าหนูอยากไป
ทุกคนไปโหวตกันเร็วๆ
ไปตอนนี้ น่าจะไป
แต่ซาวอลังการจริง
เขาบอกว่า บอก
ทุกคนออกไปโหวตเร็วๆ ไปโหวตเร็ว
ใช่ไหม
ในฐานะที่ฉันเป็นคนไทยฉันไม่ต้องการวีนาเธอเป็นคนอินเดียก็แล้วแต่ คุณพี่เป็นคนไทยคนเดียวหรือเปล่าที่ไม่ต้องการ เออคนอื่นเขาต้องการ
คือเราต้องไปนั่งอยู่แล้วเราก็จะมีเรา
ทุกคนไปโหวตเร็วๆเราเรายอมไม่ได้ค่ะ อืมก็แล้วแต่ค่ะไม่ต้องการก็แล้วแต่ ฉันต้องการค่ะจบไหม โหวตที่ไหนแม่โหวตที่แอปสีฟ้านะคะเพจเอ่อเพจ เธอไปพิมพ์ในแอปสีฟ้า เอ็ม ยู ที หกสี่ทุกคนพิมพ์มีเออ ไปโหวตไปโหวตเร็วไปโหวต ปิดทุ่มหนึ่งนะ งานก็เริ่มทุ่มหนึ่งด้วย
โหวตสองทุ่มเหรอ
ปิดโหวตกี่โมงพี่ขอดูหน่อย
สองทุ่มครับ สองทุ่มนะ
พี่เข้าไปดูในเฟซให้หน่อยได้ปะเฟซเฟซกองอะ เดี๋ยวหนูจะเปิดในไลฟ์ให้เขาดู ว่ามันปิดกี่โมง What time is it start ใช่ไหม หนึ่งทุ่มคืออะไรวะ one one พี เอ็ม ใช่
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มอ๋อ seven seven พี
เซเว่ น
เอ็ม seven พี เอ็ม start start the show
โหวตไหนได้โหวตไหนได้
เขาบอกว่ากทมสี่สิบเปอร์เซ็นต์นำไปแล้วอะ
โอ้โห
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอดูโหวตก่อนเธอแป๊บนึง
ดูในเพจด้วยใช่ไหม
มีดูนิเวิร์สไทยแลนด์ใช่ค่ะ ไม่เห็นมีเลย นี่ไงนี่ปะ
นี่
อ๋อนี่ชุดประจำชาติ
ไม่ใช่ครับ
บัตรหน้างานยังเหลือไหมเหลือเหลือเหลือ
เขาอัปเดตตลอดแม่เพราะอย่างนี้มันมีวงการที่หนึ่ง Popular Vote
เออ อันนี้แหละอันนี้แหละ ทุกคนปิดโหวตสองทุ่มนะ เออ ทุกคนเข้าเข้าเข้าเพจนี้ ทุกคนเข้าเพจ Miss Universe Thailand แอปสีฟ้า แอปสีฟ้า แล้วเข้าเข้าแล้วก็กดลิงก์เข้าไป กดลิงก์ กดลิงก์เข้าไป นี่ นี่แล้วเขาก็จะอัปเดตเห็นไหม แล้วมันก็จะมีจังหวัด จังหวัดแต่ละจังหวัด ไปกดสระบุรีทุกคนเร็วๆ แค่นี้เธอ ไปโหวตก่อน ไปโหวตก่อน ฉันไม่ตอบคำถามแล้วถ้าใครไม่โหวตฉันก็ไม่ตอบ ไปโหวตก่อนทุกคน ไปโหวตให้หน่อย ขอร้อง